วันนี้ผมขอแนะนำที่ดินแปลงที่สวยที่สุดในชีวิตผม คุณลองฟังเสียงดูสิ ทั้งเสียงน้ำ เสียงลม เสียงนก ตั้งอยู่ในหุบเขาที่รายล้อมไปด้วยภูเขาสูงชัน ผมตั้งชื่อที่ดินแปลงนี้ว่าที่ดินสวยรวยทรัพย์ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่กม. 42 ตั้งอยู่บนถนนสี่เลน เชื่อมจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เส้นทางจากสี่แยกเซ็นทรัลเฟสติวัลผ่านอำเภอดอยสะเก็ด ผ่านเขื่อนแม่กวง ผ่านบ้านแม่หวาน ผ่านปางแฟนรีสอร์ทอีก1 กิโล ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ด้านซ้ายมือ เลยไป1 กิโลก็จะเจอทิพยรีสอร์ทและอีกหลายรีสอร์ทครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้มีน้ำลำธารห้วยแก้วไหลผ่านลอดใต้สะพานผ่านที่ดินแปลงนี้ และไปบรรจบกับลำธารแม่กวง รวมเป็นน้ำแม่กวงไหลลงสู่เขื่อนแม่กวง ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การทำร้านกาแฟ ร้านอาหารเป็นจุดพักรถพักคน หรือทำเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัว ที่ดินแปลงนี้ได้รับการปรับปรุงพัฒนาด้วยการเรียงหินริมลำธารสวยงามไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้จัดสวนในแปลงพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว มีบ้านไม้ชั้นเดียวหนึ่งหลัง พร้อมที่จะให้เจ้าของที่ดินคนใหม่มาใช้ประโยชน์ได้ทันทีครับ ที่นี่มีฮวงจุ้ยที่ดีมาก ติดถนนสายหลักสี่เลนเชียงใหม่เชียงราย ติดน้ำลำธารห้วยแก้ว และไปบรรจบกับลำธารแม่กวง รวมเป็นน้ำแม่กวงไหลลงสู่เขื่อนแม่กวง ด้านหลังเป็นภูเขา ด้านข้างติดกับอุทยานห้วยแม่ตะไคร้2ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงเล็กเพียงแปลงเดียวที่ตั้งอยู่ติดถนน 118 ขนาดกำลังดี 1 ไร่ 1 งาน 91.1 ตารางวา และมีความพร้อมสวยงาม หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ